สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม TKGarden นะครับผมเป็น EP ที่ 18 แล้วครับ ก็นะฮะวันนี้ก็นะฮะ หลังจากเดินสวนเมื่อ 2-3 วันนี้ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเจ้าต้นสิงโตต้นนี้ครับ ก็นะฮะก็ไม่ expect ว่าจะออกดอกเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ให้ดูรอบๆก่อนแบบนะฮะสวยมากๆคือต้องบอกว่าอันเนี้ยเคยเห็นดอกเขาครั้งแรกเลยนะฮะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยครับ เจ้าต้นนี้นะครับก็คือเจ้า Bulbophyllum นะครับเมดูซ่านะครับหรือเจ้าต้นสิงโตเมดูซ่าเนาะซึ่งก็นะครับก็เป็นในส่วนของ genus Bulbophyllum ครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยได้ถ่ายคลิปไปเมื่อนานและลูกผสมนะฮะอันนั้นเป็นต้นแรกก็หลังจากนั้นก็พอเห็นออกดอกก็เลยเก็บมาเรื่อยๆครับ ก็นะฮะต้นนี้นะครับก็เขาถูก บรรยายนะครับขึ้นในหนังสือสักเล่มนะครับโดยคนที่ชื่อว่าเฮนริกนะครับกัสตอฟนะครับริเชนเบิร์กนะฮะในปี 1816 นะครับแต่ว่า หนังสือเล่มไหนนี่ผมไม่ทราบจริงๆก็ไปหามาอีกทีอะไรเงี้ยแล้วก็นะครับพวก ไอ้ต้นพวกนี้นะครับก็นะฮะก็จะพบได้ตามแถวแถวคาบสมุทรนะครับโอ้โหรถเยอะ ก็นะครับตามคาบสมุทรมาเลนะครับหรือว่าจะเป็นในประเทศไทยในส่วนฝั่งในส่วนใต้ๆนะครับแล้วก็จะพบในพวกเกาะสุมาตรานะครับหรือว่าเป็นเกาะบอร์เนียวนะครับไม่ก็เป็นในหมู่เกาะที่เรียกว่าหมู่เกาะซุนดานะครับหรือซันดาในประเทศมาเลเนาะก็นะครับก็เป็นต้นที่ สวยงามนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆคือไม่มีความรู้ครับแต่อยากเอามาโชว์จริงๆเพราะว่าโหนะฮะเห็นแล้วนึกถึงแบบอวตารเหมือนกันคือต้องบอกว่าเห็นปุ๊บคือแบบมันเป็นอีก feel หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็นะครับดอกไอ้พวกนี้นะครับดอกจะออกในฤดูหนาวนะฮะเพราะว่าเท่าที่ได้หามาซึ่งก็ make sense เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวเขาก็ออกดอกมาเยอะเลยแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ก็นะครับแต่อันเนี้ยถ้าสำคัญนะครับจุดเด่นของเขาเขาบอกว่ามันเหม็นครับมันเหม็นแบบเหม็นมากซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่เคยลองครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันตรงนี้เลยคือต้องบอกว่าถืออย่างเงี้ยก็รู้ว่าเหม็นแล้วแหละแต่แบบเดี๋ยวลองใกล้ๆเลยนั่นนะฮะก็เดี๋ยวนี่ครับประมาณนี้ก็ โอ้โหนะฮะ ค่อนข้างเหม็นนะครับสไตล์แบบ เขาเรียกว่าแบบเหม็นเขียวแบบเหม็นเขียวเน่าๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถามว่าทำไมเขาต้องเหม็นอย่างงี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกลไกธรรมชาติเหมือนเดิมครับล่อพวกแมลงเนาะแมลงพวกแบบอันนี้ผมเดานะก็น่าจะเป็นในส่วนของแมลงวันอะไรงี้เปล่าแบบถ้ามันเหม็นๆน่ะมันพวกแมลงอะไรเงี้ยก็ชอบก็นะครับทำหน้าที่ในส่วนของการผสมพันธุ์กันไป ก็นะครับเป็นหนึ่งต้นที่โอ้โฮสวยมากนะเนี่ยดูคือเนี่ยให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งคือแบบโอ้โฮ อันนี้คือสวยมาก เด็ดเด็ดจริงๆแบบโอ้โห ก็นะครับ ที่บ้านก็ไม่ได้ดูแลอะไรดีมากครับ ก็แค่ ฉีดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงเช้าแล้วก็เนี่ยจริงๆดูเนี่ยบางทีผมก็มองว่ามันก็แอบแอบเหี่ยวเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสุขภาพเป็นยังไง เพราะแบบเนี่ยคือแทงดอกมันมาก คือต้องบอกว่า เนี่ยไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิคืออย่างเงี้ยน่าจะเป็นหัวแบบสำหรับเนี่ยดอกออกอีกแล้วเนี่ยคือแทงดอกมันมากก็ถือว่าเป็นหนึ่งต้นที่คุ้มครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากอย่างต้นเนี้ยได้กอใหญ่ขนาดเนี้ยก็ประมาณ 300-400 บาทก็คือค่อนข้างคุ้มครับ ก็ได้เป็น feeling ที่แบบ exotic อีกแบบครับ ถ้าใครแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยก็นะฮะแนะนำเพราะว่าถ้าชอบสไตล์ tropical หรือ exotic อะไรเงี้ยผมว่าได้นะ เพราะว่าเอามาใส่กับโรงเรือนไม้ใบอย่างเงี้ยคือได้เลยคือเนี่ยห้อยๆไว้อะไรเงี้ยก็โอเคครับเนี่ยประมาณนี้ ก็ครับประมาณนี้คลิปเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรอยากจะมาโชว์เพราะว่าไหนๆนานๆทีมันออกดอกทีไงซื้อมาตั้ง2 เดือนแล้วมั้งเพิ่งออกดอกก็ยังไงก็อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนจบครับ นี่อันนี้โอ้โห นะฮะสวยมาก ก็ยังไงคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ